วันนี้เราก็จะเพาะเมล็ดกันอีกแล้วนะครับ เราเตรียมกระถางไว้ 6 กระถางนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องฉีดน้ำรดน้ำเขาให้ชุ่มก่อนที่เราจะโรยเมล็ดนะครับ เห็นไหมว่าเราก็จะต้องฉีดน้ำให้มันชุ่มก่อนเนาะดินจะได้ซับน้ำไว้นะครับ เพราะว่าจะได้มีความชุ่มชื้นที่อยู่ในดินแล้ว แล้วก็เมื่อวางเมล็ดไปแล้วแล้วรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเมล็ดก็จะได้ไม่จมนะ อันนี้เป็นเคล็ดลับกันเลยนะครับ ไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยนะ แต่ในเน็ตนี่รู้กันเต็มไปหมดเลยนะครับ อ๋อ เม็ดแตงร้าน แต่ทำไมมันสีชมพูล่ะครับ เป็นเม็ดที่เขาเคลือบมาใช่ไหมฮะ
น่าจะเคลือบ กันแมลงอะไรสักอย่าง
นี่ เม็ดเขาก็เล็กนิดเดียวเองเนาะ เดี๋ยวเราจะเพาะเม็ดแตงร้านสัก4เมล็ดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเพาะอย่างอื่นด้วย เพราะว่า
กระโดด
เราจะกินแตงร้านไปทั้งมื้อ เอ้ย ทั้ง7วันไม่ได้นะครับ เราก็ต้อง ผัดหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับ เราก็เพาะอย่างอื่นด้วยนะ ไม่ใช่เพาะอย่างนี้อย่างเดียวนะ นี่แอบไปดูข้างๆหน่อย เฮ้ยคะน้า <laughs> เริ่มโตแล้วคะน้าเรามาดูตัวนี้ต่อนะ อันนี้อะไรครับเนี่ย
ถั่วฝักยาวค่ะ
อ๋อ ถั่วฝักยาว เราก็เพาะแค่4เม็ดพอเนาะ ถั่วฝักยาว เราก็หมุนหมุนกันไปนะครับ เพาะหลายๆอย่าง ทำไมเราต้องเพาะหลายๆอย่างนะครับ ก็เราก็จะได้กินหลายๆอย่างไง โอ้ ในเน็ตเขาก็สอนกันตรึมว่าให้เพาะทยอยทยอยกันไปนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย มะเขือพวง มะเขือพวงกันเลยทีเดียว มะเขือพวง โอ้ย ลูกเม็ดเขานิดเดียวนะครับ โรยกันไปเลยทีเดียว โอ้ เพราะเมล็ดอันนี้มะเขือพวงนะครับ
กะว่าจะเอาไปเป็นต้นตอมะเขืออีก
มีเทคนิคนิดนึง เนื่องจากมะเขือพวงเนี่ยเขาแข็งแรงนะครับ
เมื่อไหร่จะได้เสียบยอด
แข็งแรง แล้วก็เราเพาะเมล็ดไปเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไป เสียบยอดนะครับ เป็นตอในการเสียบยอด เราก็ชอบทำเกษตรที่สนุกสนุกนะครับ ไปเรื่อยเลยนะ พอมันเป็นต้นขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามะเขือต่างๆเนี่ยมาเสียบยอดโดยเป็นต้นของมะเขือพวงนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นมะเขือแฟนซี อันนี้อะไรครับเนี่ย
มะเขือสีดา
อันนี้มะเขือสีดา
ปีนี้แพงมาก
ปีนี้แพงมาก ปีนี้แพงมาก ก็ปีหน้าก็จะแพงต่อไปนะครับ มะเขือสีดา พืชผักหลายๆชนิดเนี่ย แพงขึ้นทุกวันนะครับ บางที อันนี้เนี่ย ได้ยินมาในเน็ตสัก 2-3 ครั้งแล้ว แต่ยังไม่ได้ ลงรายละเอียดอะไรว่า บางทีเนี่ยเรามาทำเกษตรเนี่ย เพื่อซ่อน เงินเฟ้อนะครับ อันนี้จั่วหัวไว้ซะหน่อย เพราะว่าเงินจะเฟ้อไปเท่าไหร่เนี่ย เราก็ยังมีกิน อันนี้เดี๋ยวค่อยมาลงรายละเอียดให้ในคลิปหลังๆนะครับ ใครสนใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้นะครับ เกษตรต้องง่าย by ต้นนะครับ อันนี้ก็จริงๆนี่เราไม่กบเยอะเกินไปนะครับ โดยหลักการก็คือกบแค่ความหนาคือ 2 เท่าของความหนาเมล็ดนะครับ เท่านั้นเองไม่กบเยอะนะครับ นี่ก็กบไป นี่เราปลูกหลายๆอย่างทีเดียว วันนี้เรามีแตงร้าน ถั่วฝักยาว มะเขือพวง แล้วก็มะเขือสีดานะครับ ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกเพื่อชนะเงินเฟ้อให้ได้นะครับ ทุกวันนี้นี่ข้าวของก็แพงอะไรก็แพงหมดเลย แต่ผักที่เราปลูกเองมีต้นทุนนะครับ แต่เราไม่ต้องใช้ตังในการไปซื้อมานะครับ งั้นตังเรายังอยู่เท่าเดิม เราจะหาตังมาด้วยวิธีไหนก็ตามตังอยู่เท่าเดิม แต่เรามีผักกินเอง อันนี้จะเป็นคำตอบในอนาคตนะครับ ลองสังเกตดูก็ได้ บริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย หรือว่ามหาเศรษฐีทั้งหลายเริ่มหันมาทำการเกษตรแล้วนะครับ ลองค้นคำตอบดูว่าเพราะอะไรเขาถึงได้หันมาทำการเกษตรกันนะครับ รดน้ำให้ชุ่มเนาะ แล้วเราก็รอไปสักตามอายุของแต่ละพืชแต่ละชนิดนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆงอกออกมา แล้วก็ประคบประหงมเขาต่อไป ปลูกไปเรื่อย ปลูกง่ายๆ สไตล์เกษตรต้องง่าย by ต้น